เดี๋ยววัน เดี๋ยวลูกนะ หมดแล้ว
ผู้ใดโอ้ยแม่ผู้สารเฮ็ดที่นอนดีๆบักคู่ขี่มา มีส่วนที่นอน
ไปหาเมียสู้ผู้เมีย ไปค่ะไป เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาขึ้นไปได้ล่ะบัด เยียวยาว่า เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ คำนวณกันนะเด้อ เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาขึ้นได้ มันเต้นขึ้นหลายรอบแล้วมันเมื่อยแล้ว สี่ห้ารอบแล้วนี่ ทำยังไงยังไง ทำยังไง โอ้ยลูกข้อยเมื่อย
สีเหลืองก็เอามาได้อยู่
อืม มันมันเที่ยแรกเด้ไวเลย โอ้เบียร์ เอาขึ้นไปหาแม่อ้อมมาเร็วไป
โชว์แล้วเหรอ
โอ้ยมันขึ้น เอาขึ้นไปไหนวะเอาขึ้นไปเร็วๆ
ไหน
เมื่อกี้ยังเอาขึ้นไปได้เลยเร็วๆเอา
ขึ้นมาเอาขึ้นมา ขึ้นมา เอานั่นขึ้นมา เดี๋ยวพูด
สวย
เอามาเร็วอ่ะ
เอาขึ้นไปให้แม่อ้อม
กดไปวุ้ยาสู
ก่อนดอก
เอาเข้ามานี่
ก็ย้อนยาพร้อมแล้วมันเลยบ่พร้อม
เอามา เอามา
เอาผ้าห่มไปแม่อ้อม
เอาผ้าห่มมาให้แม่มา ทำหน้าตึกนึกอะไร
นี่แม่ นี่แม่เอาไปเอาไปขึ้นไปหุ่น
ขึ้นมาเร็วเอาแล้ว
เร็วๆอะไร เดี๋ยวมาขาบมือยาวเอาขึ้นไปให้
เอามานั่นเอามา
เอาไปให้แม่
เอามา เอามาให้แม่มา เดี๋ยวนั้นให้แม่
นี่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 เอาไป
เอามาเอามา เอานั่นมา
นี่แม่ นี่แม่เอาผ้าห่มไปแม่ให้แม่อ้อมไปเร็วๆจะมาจับมือยาบเอา
ขันว่าไทยรูปนี่ก็ดีอยู่
อืม
ย่าเอาขึ้นไปให้ยังหน่อย
ยาบ่ท้ายมันเอาไป แม่อ้อมที่มาเอาขึ้นไปไม่ได้ฮะแม่อ้อม
ทำไมเอามาไม่ได้
เมื่อกี้มันเอาขึ้นไปแล้ว
มันหมดแรงแล้วเหรอ
มันหมดแรงแล้วเนี่ย อ่ะอ่ะ อ่ะ
เอาแม่เอาขึ้นมาให้
อ่ะ
น้ำหมดหรือยังหมดหม้อหรือยังมา
อ่ะเออ
ลากมาลากมา ลากมา
อ่ะ อืม
อีแล้วซื้อมาแล้วแล้วจะติดเอามาติดวะ
เฮาหยัง เฮาหยัง ก็พอสนิมมาอยู่คือว่าติดนี่เฮาหยังนอนนี่มาบ่ได้อยู่
เอาอยู่
อ่ะ เฮาบ่ติดบ่ปะนะ